ขายของที่ไม่มีคนใช้จะขายยังไงให้ออก และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ผม AJ Channel วันนี้มาเผยเทคนิคการหาตังค์จาก Exchange จะมีเทคนิคอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลย เทคนิคที่หนึ่งก็คือ วิเคราะห์ตลาด ขายของให้ถูกจังหวะ เมื่อก่อนอะไรก็ขายง่ายๆใช่ไหมครับ ตอนนี้ของเต็มตลาด ขายยังไงก็ขายไม่ออก เพราะงั้นต้องเปลี่ยนวิธีคิดครับ เราไม่ได้มาขายของที่เราอยากขาย แต่เรามาขายของสิ่งที่คนต้องการ ให้มองตลาดก่อนว่าตอนนี้คนกำลังเล่นอะไร มีดันไหนบูม กิจกรรมอะไรที่คนใช้กัน คนเปลี่ยนสายเป็นอะไรกันเยอะ ถ้าดันก็ต้องดันนี้เลยครับ กามก็จะขายที่เป็นตัวเอเจนต์กาต้ากับแฟรี่ แล้วก็ไฟลอดเป็นหอกตัวนี้ หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับมังกรแดงขายชิลออฟนากาเพราะชิลออฟนากาตอนนี้นี่โอ้โหติดประมูลก็เริ่มล่ำก็ไปฟาร์มมาขายได้ หรือไม่ก็นี่เลยครับ สิ่งที่เราต้องการการ์ดสโมกกี้นี่ไงมีคนดึงรัวๆ ผมจะไม่ได้พูดเยอะตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะรู้แล้ว เทคนิคที่สองก็คือไปหาขยะของกิจกรรมมาขายนะครับ ก็คือจะมีตัวตรงหอคอยกลุ่มดาว นี่ตากลุ่มดาว ก็หาพวกอันนี้มาขาย ใช้ stamina ฟาร์มแล้วก็หามาขาย แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ stamina ไปฟาร์มหาการ์ดดีๆมาใช้ดีกว่า แต่ถ้าใครจะไปฟาร์มก็นี่เลยครับ ไปฟาร์มตัวสองตัวนี้เทคนิคที่สามก็คือขายของที่ไม่มีคนใช้จะขายยังไงให้ออก ก่อนอื่นเลยก็ต้องเข้ามาที่ไอเทมนั้นก่อน เข้ามาเช็คดู เราก็จะดูว่าไอเทมนั้นมีขายอะไรบ้าง อันนี้เราก็มาดูตัวนี่นะครับ บวกสอง บวกสองมีแปดชิ้น บวกสามมีสิบสามชิ้น บวกหนึ่งมียี่สิบแปดชิ้น บวกห้ามีสามชิ้น พอเราเช็คเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตีบวกกัน มาตีบวกเลย อ่าได้บวกห้าพอดี เราก็จะมาตั้งขาย ขายไปเลย ขายไปเรื่อยๆ และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ แนะนำว่าถ้าของชิ้นไหน ในตลาดที่บวกแล้วมันมีไม่เกินสิบชิ้นน่ะ มีโอกาสขายออกสูง เพราะบางคนจะเอาตัวรองมาซื้ออะไรประมาณนี้ เอาตัวรองมาดึง เอาตัวรองมาโอนอะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้นก็จะขายออกได้ แต่ถ้าในตลาดมีของเกิน สิบ ยี่สิบ ชิ้น ก็ไม่จำเป็นต้องพยายามไปตีบวกนะ ก็ไม่ออกเหมือนเดิม แนะนำให้เก็บไปเจาะรูแล้วก็ตีบวกให้ของในตลาดไม่เกินแค่ห้าชิ้นนะ เพราะราคาตอนเจาะรูแล้วมันค่อนข้างสูง หรือไม่ก็หาตัวรองมาดึง เทคนิคที่สี่คือมีชุดเกราะเยอะ แต่เอาไปขายไม่ได้ เนื่องจากมีดันโกลาหลต่างโลกมาทำให้แบบตัวหีบเลือกเกาะเองได้มาค่อนข้างเยอะนะครับ อาทิตย์ละห้าอันเราอยากระบายหีบเกาะเลือกเองมากเลยแบบมีเยอะมาก ไม่รู้จะระบายยังไง ไปดู ถ้าเราเคลียร์ดันโกลาหลต่างโลกมาสองอาทิตย์สิบครั้ง ได้เกาะหีบเลือกเองมาสิบ สิบอันแล้วใช่ไหม ก็ให้ทำการเลือกเสื้อที่เราต้องการนะ แล้วเราก็มาหาในตลาดเลย หาตัวที่มีออฟสี่ อันนี้เราสมมติได้ตัวนี้ เราก็ซื้อมาเลยตัวหนึ่งแล้วก็เอาสิบตัวนั้นไปเจาะรูพอเจาะรูเรียบร้อยแล้ว ถ้าเรามีตัวรองก็เอาตัวรองมาดึงก็ได้ แต่ถ้าไม่มีอาจจะจ้างดึง หรือว่าเอาไปออฟแมว ให้มันได้ติดออฟดีๆ เราค่อยขาย เทคนิคที่ห้าคือ ยิ่งขายเยอะก็ยิ่งมีโอกาสออกเยอะ เพราะเชื่อว่าปัญหาแต่ละคนน่ะ ช่องขายของไม่พอหรอก ตัวหลักก็มี สิบสาม ช่อง ถ้าเป็นเปลี่ยนเป็น blacksmith เราก็เอาไปขายที่ตัวรองอีก เราก็สร้างตัวรองไว้ที่เลเวลหนึ่ง แล้วก็เอาของไปฝากไว้ในคาฟ่า แล้วก็เอาตัวรองมาขาย ก็จะได้พื้นที่ในการขายของเพิ่มอีก สิบหก ช่อง เพราะสองตัวละคร แต่ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะตัวเลเวลหนึ่งไม่สามารถฝากของไปที่ตัวหลักได้ ต้องเก็บให้เลเวลสี่สิบ ก็แนะนำให้เป็นแบบขยะบอส ขยะทั่วไปอะไรประมาณนี้ เอาไปขายได้ ก็จบไปแล้วครับสำหรับเทคนิคดีๆ เทคนิคใหม่ๆ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย ใครมีอะไรแนะนำหรือเทคนิคดีๆ ก็ฝากแชร์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ